สวัสดีทุกคนเราชื่อปอนะ ตอนนี้เราอยู่ปีที่สองแล้ว เราเรียนอยู่สาขาวิชาวิศวกรรมอุตสาหการ คณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ ที่มทรสุวรรณภูมิ เราอะได้รับทุนเรียนดี แล้วก็ยังได้รับทุนมูลนิธิในห้างลงปูนผู้หนึ่งด้วยนะ หลายๆ คนคงอยากจะรู้ใช่ไหมว่าทำไมปอถึงได้สองทุนนี้มา ก่อนอื่นเลยก่อนที่ปอจะได้เข้ามาเรียนที่นี่นะคะ ก็ได้เจอผ่านข่าวสารการประชาสัมพันธ์ของทางคณะนะคะ ผ่านสื่อต่างๆด้วย แล้วก็มีพี่ๆมาแนะแนวที่โรงเรียนทำให้ปอมีความสนใจในทุนมากๆ ปอก็ได้ไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ตรงกับเกณฑ์ของทุนให้มากที่สุดค่ะ แล้วก็เทอมสองเทอมที่แล้วนะคะ ได้ไป สี่จุดศูนย์ศูนย์สอง เทอมค่ะ ก็ทำให้เราได้ทุนเรียนดีมาจริงๆนะคะ ทุกคน แล้วอีกทุนหนึ่งก็จะเป็นทุนมูลนิธิในห้างลงทุนผู้หนึ่ง ทุนนี้ปอได้ลองศึกษาแล้วก็ดูเกณฑ์การสัมภาษณ์ การให้คุณสมบัตินะคะว่าเราตรงหรือเปล่า ถ้าคุณสมบัติเราตรง ปอก็เลยยื่นใบสมัครไป แล้วก็ผ่านการคัดเลือกค่ะส่วนเทคนิคการเรียนนะคะ ตอนนี้ก็คิดว่าทุกคนก็อาจจะอยากได้เกรดดีๆกันใช่ไหมคะทุกคน ตอนนี้ก็ปอก็จะได้เกรดสี่มาสองเทอมแล้ว ซึ่งในการที่ปอเรียนนั้นก็คือจะเข้าเรียนให้ตรงเวลา เข้าเรียนให้ครบ แล้วก็ส่งงานให้ครบค่ะ เพราะว่าแค่ส่วนนี้แล้วก็สามารถทำให้เราผ่านได้ ส่วนตัวปอเองก็อาจจะมีคิดว่าปอพูดอังกฤษไม่ค่อยเก่งใช่ไหมทุกคน แล้วทีนี้ก็เลยมี teacher เขาเห็นว่าเราไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษพูดไม่ค่อยคล่องเขาก็เลยสอน ซึ่งทุกวันพฤหัสช่วงเช้านะคะ ปอก็จะไปนั่งเรียนกับ teacher ค่ะ แล้วก็ขวนขวายหาความรู้ไปเข้าห้องสมุดหรือว่าติวกับเพื่อนก็ได้ค่ะ ค่ะ มาเรียนกันเยอะๆนะ